สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งกล้วยหอมทองครับ อันนี้ก็ใช้ระบบน้ำหยดครับ กล้วยหอมทอง เพิ่งเริ่มปลูกได้อาทิตย์หนึ่ง น้ำหยดไว้ตลอดครับ บางสวนก็สิใช้แบบรดเอา รดแต่ละต้นแต่ละต้นเอาครับ อันนี้เราก็เฮ็ดน้ำหยด เราก็บ่ต้องมารดเสียเวลา ได้ไปเฮ็ดอย่างอื่น พอได้สองอาทิตย์ครับ พอได้สองอาทิตย์ก็สิได้ตัด ตัดครึ่ง เออตัดประมาณคืบหนึ่งครับ ตัดเฉียงเฉียงเด้อครับ ตัดเฉียงเฉียง หม้องนี้ก็ประมาณสามไร่ครับ พันสองร้อยต้น ไร่หนึ่งก็ปลูกได้ประมาณสี่ร้อยต้น นี่เป็นระบบน้ำ เดินท่อ เดินท่อไปข้างข้าง ท่อใหญ่ครับ แล้วเราก็มาแยก เจาะต่อน้ำหยด ปล่อยใส่ทีละต้น แล้วเราก็เอาเฟืองปูครับ เฟือง เฟืองปูหน้าดินบ่ให้มันแห้ง แล้วบ่ให้หญ้ามันขึ้นนำ ผู้ใดสนใจหน่อกล้วยหอมทองก็ติดต่อทางสวนได้เด้อครับ